ค่ะวันนี้ค่ะเปิ้ลจะมาบอกนะคะว่า ตอนนี้ค่ะเราเปิดรับสมัครนะคะสำหรับตัวแทนใหม่นะคะ มาร่วมทีมงานของเรานะคะ ก็คือเรารับสมัครทั้ง full time และ part time เลยนะคะ คุณสมบัตินี่มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาฟังกันเลยค่ะ หนึ่งเลยนะคะ อายุตั้งแต่ 22 ถึง 45 ปีนะคะ สมัครได้เลยนะคะ มีใจรักในการเรียนรู้และ การบริการนะคะ การศึกษานะคะตั้งแต่ปริญญาตรีขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็จัดสรรเวลาทำงานได้นะคะทำงานได้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะคะ และเรามารู้เลยว่าสิ่งที่เขาจะได้รับนะคะ หรือว่าตัวแทนที่สมัครเข้ามาจะได้รับมีอะไรบ้างนะคะ และสิ่งที่จะได้รับนะคะก็คือ 1 ค่าคอมมิชชั่นนะคะ สูงสุดนะคะ 10-40% เลยนะคะ แล้วก็ได้ความรู้ทางด้านการวางแผนทางการเงินนะคะ แล้วก็โบนัสไตรมาสทุกๆ 3 เดือนนะคะ สูงสุดถึง 55%นะคะ แล้วก็ยังมีโบนัสรายปีนะคะ 3-13% นะคะ ตามยอดขายเลยนะคะ และยังไม่พอค่ะ ยังมีค่าคอมมิชชั่นนะคะ งวดต่อๆไปนะคะ จนตลอดสัญญาก็คือปีต่อไปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็มีผลงานตามโครงสร้างนะคะ ขึ้นหน่วยได้ภายใน 6 เดือน คุณสามารถเป็นผู้จัดการได้ภายใน 6 เดือนเลยนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงก้าวหน้าเติบโตนะคะ มีสวัสดิการต่างๆ มากมายเลยนะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่เปิ้ลได้เลยนะคะ ตอนนี้เปิ้ลรับสมัครทีมงานนะคะ อีก 5 คนนะคะ แล้วก็ใครที่อยู่ค่ายอื่นก็สามารถ ย้ายค่ายได้นะคะ หรือว่ามาฟังโครงสร้างกับทางเปิ้ลก่อนได้นะคะ ยินดีต้อนรับผู้จัดการและตัวแทนทุกท่านนะคะ ที่SUBWARAKUL9ค่ะ